โอเคกล่าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZENNY หกสิบเก้า นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมของ NEVERLAND อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็หลังจากที่ เมื่อคลิปก่อนนะครับ เป็นคลิปของการเสริมเวท ขั้นที่สี่นะครับ เอ่อ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามา บอกถึงวิธีนะครับ ที่จะหาเจ้าตัวหินเสริมเวทเนี่ยนะครับ ให้มันได้แบบเยอะๆนะ แบบไม่ต้องซื้อนะครับผมนะก็ หลักๆก็จะได้มาจากเจ้าตัว อาณาเขต เทพธิดานี่แหละนะครับ วันนี้ที่เราจะมาทำหัวเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องอาณาเขตเทพธิดานะครับ ผมก็พอดีมันมีคอมเมนต์ใน ช่องนะครับ เอ่อผมเห็นหลายครั้งแล้วเขา request กันมาว่า ให้ผมช่วยทำอาณาเขตเทพธิดาหน่อยนะครับที่จริงอ่ะ อยากจะทำมานานแล้วนะ แต่ว่า ส่วนตัวเองเนี่ยยังไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผม มาให้ดูแล้วกันว่าผ่านแล้วจะได้วันละกี่ก้อนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวก็ต้องมาดูก่อนนะว่า ตัวละครผมเนี่ยมีค่า status อะไรบ้างนะครับ ก็ หลักๆนะครับก็จะมีเอ่อ damage attack นี่แหละนะครับ ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสามหมื่น เจ็ดพัน นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ที่เหลือก็ตามนี้นะครับผมค่า ป้องกันก็แสนหนึ่งนะครับ ค่าแม่นยำ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ค่าหลบหลีกแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็ critical เนี่ย เจ็ดหมื่น นะครับ ต้องบอกเลยว่า ผมไม่ได้เก่งนะ แบบมันเป็น status ที่มันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็สายฟรีแหละนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าที่อยากให้โฟกัสก็คือเจ้าตัวค่าของ Attack นะครับ กับค่า Critical เนี่ยแหละนะครับ ที่จะ สามารถทำให้เราเนี่ยเคลียร์ เจ้าตัวอาณาเขตเทพธิดาได้นะครับ ที่จริงผมแนะนำว่า damage นะครับ เอ่อ Attack เนี่ยให้อยู่ที่ประมาณสัก แสนห้านะครับ แล้วก็เจ้าตัว Critical เนี่ยให้อยู่ที่ประมาณสัก แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็ทั้งสี่ทั้งสี่คนในปาร์ตี้นะ ก็น่าจะผ่านได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปดูคลิปเลยนะครับ เพราะว่าผมตัดแยกเอาไว้นะ อันนี้แค่มาแนะนำบอกว่า เป็นยังไงนะครับผมไป เดี๋ยวไปดูคลิปกัน โอเคนะครับ เรามาต่อเนื่องกันเลยนะนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะครับเสียงกับคลิปเนี่ยอาจจะ ดูไม่ค่อยเข้ากันนะเพราะว่าผมอัดแล้วก็ เอาเสียงมาใส่ทีหลังนะครับคือปกติเนี่ยผมจะ อัดเสียงอัดคลิปเนี่ยไปพร้อมๆกันนะแต่ว่าวันนี้มันเป็นคลิปเฉพาะพิเศษนะครับพอดีเพื่อนๆในกิลด์เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเซนทำไม ไม่ทำคลิปอาณาเขตเทพธิดาล่ะ นะครับที่จริงอ่ะผมอยากจะทำคลิปนี้มานานมากๆเลยนะแต่ว่าส่วนตัวเองเนี่ยผมไม่ค่อยผ่านนะครับก็คือไปได้แค่ประมาณ เอ่อรอบที่แปดที่เก้าก็ตายนะครับแต่ว่า วันนี้ผ่านแน่นอนนะครับเพราะว่าผมมากับ คนหลักๆของกิลด์นะครับซึ่งพลังแต่ละคนเนี่ย สี่ล้านอัพทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผ่านแน่นอนนะครับผมก็เอาละเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าอาณาเขตเทพธิดาเนี่ยก็จะเป็นระบบ ในช่วงของเลเวลห้าสิบห้านะครับซึ่งเราสามารถมากับปาร์ตี้ได้นะครับโดยหลักๆเนี่ยก็ จะเป็นในเรื่องของการป้องกันนะครับไม่ให้เจ้าตัว monster เนี่ย วิ่งเข้าสู่ตรงกลางนะครับซึ่ง จะมีทั้งหมดอยู่สามทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สังเกตตัวเองนะครับว่าตัวเราเองเนี่ย พลังมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิด ในตี้คุณเนี่ยมีพลังที่เขาสามารถอยู่คนเดียวได้เนี่ยก็ปล่อยไปนะครับแต่เราเนี่ยก็พยายาม ไปอยู่กับคนอื่นนะครับที่เขาอาจจะพลังน้อยกว่านะครับเหมือนเช่นวันนี้นะตี้นี้นะครับผมมีทั้งหมดสี่คนนะก็ ผมเนี่ยพลังน้อยสุดนะครับ ผมก็เลยมายืนคู่กับ เพื่อนในกิลด์อีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อคุณวานะครับคุณวาเขาพลังประมาณสามล้าน สามล้านห้านะครับส่วนอีกสองคนเนี่ยเห็นไหมเขาจะยืนซ้ายขวานะครับเขาก็พลังอยู่ประมาณ สี่ล้านกว่านะครับแล้วก็อีกคนก็สี่ล้านต้นๆนะครับแสดงว่าผมเนี่ยกับคุณวาเนี่ยแหละต้องอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าพลัง ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับสามารถช่วยในการเคลียร์ monster ได้นะครับ ก็หลักๆนะครับ monster จะมีทั้งหมดอยู่สิบกลุ่มนะครับ เราต้องป้องกันนะครับไม่ให้ monster เนี่ยวิ่งเข้าสู่ตรงกลางเนาะ ยี่สิบตัวนะครับถ้าเกิด monster ธรรมดาเนี่ยมันจะนับคะแนนเป็นหนึ่งคะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบอสเนี่ยถ้าเกิดบอสวิ่งเข้าตรงกลางนะครับเราจะเสียสองคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆนะครับเทคนิคในการลงเทพธิดาก็คือเราจะต้องพยายามเคลียร์เจ้าตัวเล็กๆเนี่ย ให้มากที่สุดนะครับเท่าที่เป็นไปได้นะ คือบางทีถ้าเกิดเราสู้บอสไม่ไหวเนี่ย เราก็ปล่อยให้มันเข้าไปเถอะนะครับเพราะว่า บอสเนี่ยมันมีคะแนนเนี่ยแต้มแค่สองคะแนนนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว เล็กๆเงี้ยนะครับตัวที่เป็น monster เงี้ยมันนับหนึ่งนะครับผมซึ่งแล้วแต่ละรอบเนี่ย monster มันวิ่งมาสามทางนะครับซึ่งสามทางเนี่ยผมตีว่าแต่ละทางเนี่ยก็ น่าจะเกือบเกือบสิบตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด เราปล่อยให้สัก wave หนึ่งที่ monster วิ่งเข้าตรงกลางนะครับถือว่าเรา แย่นะครับถือว่าคะแนนเนี่ยน่าจะหายไปเยอะเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลักๆก็คือการเคลียร์เจ้าตัว monster นี่แหละนะครับ ก็ ทุกๆสี่ wave นะครับจะมีบอสออกมาหนึ่งตัวนะครับ อ่าเนี่ยบอสออกมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถฆ่าบอสได้เนี่ยเราก็จะยิ่งได้ของรางวัล เพิ่มมากขึ้นนะครับผม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า เอ่อรู้สึกว่าถ้าเกิดเราผ่าน กลุ่มที่สี่นะครับเราการันตีแล้วว่าเราจะได้เจ้าตัวหินเสริมเวทเนี่ย หนึ่งก้อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราผ่าน เอ่อเวฟที่แปดนะครับเราจะได้หินเสริมเวทเนี่ยประมาณสามก้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ ผ่านเทพธิดานะครับเวฟที่สิบแล้วก็สามารถฆ่าบอสได้เนี่ย มันก็จะได้โบนัสเพิ่มเติมนะครับก็จะได้เจ้าตัวหินหินม่วงนะครับหกก้อนนะครับแล้วก็จะได้โบนัสจากการฆ่าบอสเนี่ยอีกสามก้อนนะครับแปลว่าเราจะได้วันละ เก้าก้อนต่อรอบนะครับสองรอบก็เป็นสิบแปดก้อนนะครับถือว่าเยอะมากๆนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พยายาม ผ่านให้ได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิด เอ่อมีเพื่อนๆในกิลด์ที่สามารถแบกได้เนี่ย ก็ ชวนมาลงกันนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะช่วงเลเวลห้าสิบห้าถึง เจ็ดสิบเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะจะไม่ผ่านหรอกนะครับถ้าเกิดพลังคุณไม่ถึงสามล้านห้านะครับ อย่างดีสุดเนี่ยคุณก็จะผ่านแค่ประมาณ รอบที่แปดนะครับซึ่งรอบที่แปดเนี่ยมันก็จะให้เจ้าตัวหินเสริมเวทเนี่ย ประมาณ เอ่อรอบละสามก้อนนะครับสามก้อน วันละสองรอบก็เป็นหกก้อนนะครับ นะอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับแต่ว่าถ้าเกิด คุณพลังถึงประมาณสักสามล้านห้านะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละในช่วงของต้นคลิปนะครับถ้าเกิดคุณมี Attack เนี่ยประมาณสักแสนห้านะครับแล้วก็ มีเจ้าตัว Critical เนี่ยสัก แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน เนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะผ่านได้นะครับแต่ว่าความหมายในที่นี้เนี่ยคือ ทุกคนจะต้อง มี damage แสนห้า เท่ากันนะครับมีประมาณสักแสนห้านะก็ล่อแล้วก็มี Critical ประมาณสัก แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้เอาเจ้าตัวค้างคาวมานะ อย่าเอาเจ้าตัวฮิวมานะครับผมเพราะว่า เอ่อ monster มันเยอะนะครับค้างคาวเนี่ยมันโจมตี damage เป็นกลุ่มนะครับซึ่งมันสามารถช่วย เคลียร์ monster ได้ไวมากๆนะครับยิ่งเป็นค้างคาวสีแดงเห็นไหม คนในตี้ผมเขามีค้างคาวร่างสามอยู่นะครับแรงมากนะครับ <laughs> จะได้เห็นไหมทุกคนเนี่ยจะใส่เจ้าตัวค้างคาวกันหมดทุกคนนะครับเพราะว่ามันเอาไว้เคลียร์ เอ่อพวก monster แต่ละ wave นี่แหละนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนในกิลด์ที่ เอ่อใช้ค้างคาวร่างสามเกิดใหม่เนี่ยผมมั่นใจว่า <laughs> สบายนะครับอย่างเงี้ยสบายแล้วนะครับผม แล้วก็การเคลียร์ wave นะครับผมแนะนำว่า skill แต่ละ skill เนี่ย เราจะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็น stun นะครับ เอ่อ skill หมู่นะนะครับ ก็กะจังหวะการใช้ให้มันพอดีนะครับว่า จังหวะไหนควรจะใช้ stun นะครับจังหวะไหนควรจะใช้ skill หมู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะสูญเปล่านะ ยิ่งเราใช้ skill ถูกจังหวะเนี่ยก็ยิ่งสามารถทำให้ monster เนี่ยมันตายไวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็กลุ่มที่แปดแล้วนะ อีกสอง wave นะครับเดี๋ยวก็จะผ่านแล้ว นะครับผม สำหรับ wave ที่แปดถึง wave ที่สิบเนี่ยนะครับ monster ค่อนข้างที่จะมีความอึด มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พลังไม่ถึงสามล้านและไม่ผ่านเนี่ยผม บอกเลยว่าไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับผม เดี๋ยวรอให้คุณ พลัง ถึงนะครับประมาณสักสามล้านกว่าเนี่ยน่าจะผ่านทุกคนแหละนะครับ นะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะ Attack แสนห้านะครับคลิประมาณแสนหนึ่งถึงแปดหมื่นนะครับก็สามารถผ่านได้แล้วก็ เอาเจ้าตัวค้างคาวมานะครับผม ตอนนี้ก็อยู่รอบที่สิบแล้วนะครับ รอบที่สิบแล้วนะครับผม รอบที่สิบก็แต่ละตัวเนี่ย monster เลือดประมาณหนึ่งล้านเจ็ดนะครับ <laughs> ถือว่าเยอะนะ ฉะนั้นเนี่ยเอาค้างคาวมานะครับ อย่างเล่นผมเนี่ยยังสองคนนะครับมีผมกับคุณวาเนี่ยนะวาก็คือคนเป็นเพื่อนในกิลนะครับ สบายนะครับอย่างเงี้ยส่วนอีกสองซ้ายขวาเนี่ย พลังเขาเกินสี่ล้านนะครับไม่ต้องพูดถึงนะเขาเคลียร์ได้สบายมากนะครับ เอมีน้องค้างคาวด้วยนะครับค้างคาวน้องค้างคาวถือร่ม อันนี้คือผมหลงหลงทางครับ ตอนนั้นผมอัดอ่ะผมคิดว่าบอสไม่เกิดไงแล้วเอ้าบอสเกิดดีกว่าก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยเพื่อนนะครับ ก็สำหรับการตีบอสนะครับแนะนำเลยว่าเวลาเราตีบอสเนี่ยเราสังเกตใต้ชื่อบอสนะครับว่ามันจะมีเจ้าตัวเครื่องหมาย เห็นไหมสถานะก็แปลว่าเพื่อนเราเนี่ย stun อยู่นะครับ เราพยายาม stun เป็นจังหวะนะครับอย่า stun พร้อมกันนะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันหน่อย นะครับก็หินเสริมเวทหกก้อน โบนัสสามก้อนนะครับ โอเคไหมถือว่า วันละเก้าก้อนนะครับรอบละเก้าก้อนก็ สองรอบก็สิบ สิบแปดก้อนไหมเออสิบแปดก้อนนี้ถือว่า ทำให้เราเนี่ยไปได้ไกลมากเลยนะครับถ้าเกิดเราผ่านเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมผ่านแค่เอ่อเวฟที่แปดที่เก้านะครับเนี่ยเพิ่งจะมาผ่านสิบกับเพื่อนๆในกิลด์นี่แหละนะครับผมนะเดี๋ยวผม ขอส่องตัวละครของเพื่อนๆในกิลด์หน่อยนะครับแล้วก็แนะนำตัวเขาหน่อยนะครับถือว่า เราให้เครดิตเขานะที่เขาที่เขาอุตส่าห์พาเราผ่านนะครับก็คนแรกเป็นคุณวานะครับ สามล้านห้านะครับต่อมาเป็นคุณเฮาส์นะครับ คนนี้พลังโหดสุดเลยนะครับสี่ล้านหก ค้างคาวล่างสาม นะครับแล้วก็ เอ่อน่าจะเป็นอีกคนน่าจะเป็นพี่พี่เทียมนะครับผมจำชื่อไม่ชัวร์พี่เทียมนะครับก็พลังสามล้านเก้านะครับก็ขอบคุณ ที่กรุณาพาผมมานะครับผมก็ สิบแปดก้อนต่อวันเนี่ย ผมว่าสบายแล้วนะครับเดี๋ยว คลิปเสริมเวท รอบใหม่เนี่ยน่าจะมาไม่นานนะครับผมเร็วๆนี้แหละนะครับถ้าเกิดได้วันละสิบแปดก้อนอย่างเงี้ยนะครับผม เอาละนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ สำหรับอาณาเขตทิศวิทยาเนี่ย ก็ เป็นระบบที่สำคัญมากๆนะครับทำให้เราเนี่ยพัฒนา เรื่องของเสริมเวทได้ไวขึ้นนะครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละว่า ระยะช่วงเวลา ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะ นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ